Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชา ภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง สอนโดยครูโอสุดารัตน์โยธายศค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูโอจะพาเด็กๆ ไปทบทวนใน unit ที่ สอง กันค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง verb want and verb like ซึ่งเด็กๆนะคะได้ทราบโครงสร้างของประโยคทั้งสองตัวนี้ไปแล้วนะคะว่าใน present simple tense เนี่ยเขาจะเขียนได้อย่างไรใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนโครงสร้างทั้งสองตัวพร้อมๆกัน แล้วก็ไปทบทวนการใช้ในแบบฝึกหัดกันนะคะ
Review Unit two สำหรับวันนี้นะคะเราจะทบทวนการใช้กริยา want ที่แปลว่าต้องการ และกริยา like ที่แปลว่าชอบ ในโครงสร้างประโยค present simple tense ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประโยคบอกเล่าค่ะ ประโยคบอกเล่าประกอบไปด้วย subject ก็คือประธานของประโยค ตามด้วย verb ก็คือคำกริยา ตามด้วย object ก็คือกรรมนะคะ ถ้าประธานของประโยคเป็น I you we they นามพหูพจน์ค่ะ คำกริยาของเราที่จะใช้วันนี้ก็คือ want และ like นะคะ แล้วก็ตามด้วยกรรม แล้วก็ส่วนขยายอื่นๆ ค่ะ ตามด้วยจุด full stop นะคะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ประธานของประโยคเป็น he she it นามเอกพจน์ กริยา want กริยา like จะต้องเติม s ทั้งสองตัวนะคะ ตามด้วยกรรม แล้วก็จุด full stop ค่ะ ข้อสังเกตนะคะในการเลือกใช้คำกริยาที่เติม s หรือไม่เติม s ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตที่ประธานของประโยคเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของประโยคบอกเล่ากันค่ะ ในตัวแรก I want an apple. I want an apple. ฉันต้องการแอปเปิลหนึ่งผลนะคะ ก็คือ ประธานเป็น I ค่ะ ดังนั้นกริยา want ของเราจะไม่เติม s นะคะ ตัวอย่างประโยคบอกเล่าตัวต่อมาค่ะ Nan likes bread. Nan likes bread. Nan ชอบขนมปังค่ะ ในข้อนี้ประธานเป็นชื่อคนเป็นเอกพจน์นะคะ ดังนั้นกริยา likes ของเราจะต้องเติม s ค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนในส่วนของประโยคปฏิเสธนะคะ ส่วนแรกของประโยคปฏิเสธจะขึ้นต้นด้วยประธานของประโยคก็คือ subject ค่ะ ตามด้วย don't หรือ doesn't ตามด้วย verb ก็คือคำกริยานะคะ ตามด้วยกรรมค่ะ แล้วก็จุด full stop นะคะ ถ้าประธานของประโยคเป็น I you we they นามพหูพจน์ จะตามด้วย don't ตามด้วยกริยา want หรือ like ตามด้วยกรรมนะคะ แล้วก็จุด full stop ค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ประธานเป็น he she it นามเอกพจน์ จะตามด้วย doesn't ตามด้วยกริยา want หรือ like ตามด้วยกรรมและจุด full stop ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตที่คำกริยานะคะ ถึงแม้ประธานของประโยคจะเป็นเอกพจน์ แต่กริยา want หรือ like ไม่มีการเติม s นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของประโยคปฏิเสธกันนะคะ ในตัวแรก I don't want an apple. I don't want an apple. ฉันไม่ต้องการแอปเปิลนะคะ ซึ่งประธานของประโยคเป็น I ดังนั้นเราจะใช้ don't ในประโยคปฏิเสธนี้ค่ะ ตัวอย่างประโยคปฏิเสธในข้อต่อมาค่ะ He doesn't like bread. He doesn't like bread. เขาไม่ชอบขนมปัง ในข้อนี้ประธานเป็น he ค่ะ เป็นเอกพจน์ ดังนั้นเราจะใช้ doesn't ในประโยคปฏิเสธนี้ ตัวอย่างประโยคปฏิเสธในข้อต่อมา Nan doesn't like candy. Nan doesn't like candy. Nan ไม่ชอบลูกอมนะคะ ในข้อนี้ประธานเป็นชื่อคนเป็นเอกพจน์ ดังนั้นเราจะใช้ doesn't ในประโยคปฏิเสธนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของประโยคคำถามกันนะคะ ประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วย do หรือ does ตามด้วย subject ค่ะ ตามด้วย verb ตามด้วย object และ question mark นะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วย do ประธานของเรานะคะ จะต้องเป็น I you we they นามพหูพจน์ค่ะ ตามด้วย verb ก็คือกริยา want หรือ like นะคะ ตามด้วยกรรมค่ะ ตามด้วย question mark แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย does นะคะ ประธานจะต้องเป็น he she it นามเอกพจน์ตามด้วยกริยา want หรือกริยา like นะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าในประโยคคำถามถึงแม้ประธานจะเป็นเอกพจน์ เราก็ยังคงใช้กริยา want หรือกริยา like ไม่ต้องมี s ต่อท้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคคำถามกันนะคะ ในข้อแรกค่ะ Do you want an apple? คุณต้องการแอปเปิลหนึ่งผลใช่ไหม ถ้าใช่นะคะ เราจะตอบได้ว่า Yes, I do. ถ้าไม่ใช่เราจะตอบได้ว่า No, I don't. ในข้อนี้ประธานของเราเป็น you ค่ะ ดังนั้นเราจะใช้ do ในการถามนะคะ เวลาตอบ ถ้าประโยคคำถามมี do ประโยคคำตอบก็ต้องมี do ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในข้อต่อมาค่ะ Does Nan like bread? Does Nan like bread? แนนชอบขนมปังใช่ไหม ถ้าใช่จะตอบได้ว่า Yes, she does. Yes, she does. ถ้าไม่ใช่เราจะตอบได้ว่า No, she doesn't. No, she doesn't. สังเกตได้ว่าประธานของประโยคนะคะเป็นชื่อคนเป็นเอกพจน์ ดังนั้นเราจะใช้ does ในการขึ้นต้นประโยคคำถามนี้ ถ้าประโยคคำถามมี does คำตอบของเราก็ต้องมี does เช่นกันนะคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้และก็ทบทวนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ในแบบฝึกหัดที่หนึ่งนี้นะคะ จงกากบาทเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อหนึ่ง We the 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 vegetable เลือกข้อ A want ข้อ B wants หรือข้อ C likes ดีคะ ประธานของประโยคเป็น we ดังนั้นข้อหนึ่งเราจะเลือก ข้อ A ค่ะ We want vegetable นะคะ ส่วนข้อ B และข้อ C ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามีการเติม s ที่คำกริยาค่ะ ในข้อนี้ประธานของเราเป็นพหูพจน์นะคะ คำกริยาของเราไม่ต้องเติม s ค่ะ แบบทดสอบในข้อที่สองนะคะ เป็นประโยคคำถาม คำถามมีอยู่ว่า What do you want? ข้อนี้เราจะตอบได้ว่ายังไงคะ คำถามมี you ค่ะ ดังนั้นคำตอบจะมีอะไรเอ่ย ข้อสองตอบข้อ B boy นะคะ I want steak. I want steak. คำถามเป็น what do you นะคะ คำตอบจะต้องเป็น I ค่ะ ถาม you ตอบ I นะคะ ข้อที่ สาม ค่ะ ให้นักเรียนเลือกประโยคคำถามนะคะ โดยมีคำตอบมาให้ก็คือ She wants French fries. She wants French fries. คำถามต้องเป็นยังไงคะ ถ้าคำตอบเป็น she ข้อ A What do you want? ตอบข้อนี้ไหมเอ่ย ข้อ B ค่ะ What does Sam want? Sam เป็นชื่อของผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ย ข้อ C ค่ะ What does Lisa want? ข้อ สาม ตอบอะไรดีคะ ตอบข้อ C นะคะ What does Lisa want? What does Lisa want? ตอบข้อนี้เพราะว่าลิซ่าเป็นชื่อของผู้หญิงนะคะ คำตอบของเราจะเป็น She wants French fries นั่นเองค่ะ เพราะว่า she นะคะเป็นสรรพนามประธานแทนชื่อของลิซ่านั่นเองค่ะ เรามาดูในข้อที่ สี่ นะคะ เป็นการถามตอบเช่นเคยค่ะ ข้อนี้ต้องถามว่ายังไงเอ่ย ถ้าคำตอบเป็น He wants coffee. He wants coffee. ข้อ A What do you want? ตอบข้อนี้ไหมเอ่ย หรือข้อ B What does Sam want? What does Sam want? Sam เป็นชื่อของผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ข้อ C ค่ะ What does Lisa want? ตอบอะไรดีคะ ข้อ สี่ ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ What does Sam want? What does Sam want? ตอบ He wants coffee. He wants coffee. ตอบข้อ B เพราะว่านะคะถามถึงแซมที่เป็นชื่อของผู้ชายนะคะ ดังนั้นเราจะใช้สรรพนามประธานแทนแซมว่า he นั่นเองค่ะ ในข้อที่ ห้า นี้ค่ะ ประโยคคำถามมีคำที่หายไปค่ะ อยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยเติมคำให้สมบูรณ์ค่ะ คำถามก็คือ What do you want? คำตอบเป็น I want an apple. เราควรเลือกข้อไหนมาเติมดีคะ ข้อ A does ข้อ B do ข้อ C want ข้อ ห้า ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ ตอบ do นะคะ What do you want? I want an apple. ในข้อนี้ตอบ do เพราะประธานในประโยคคำถามของเราเป็น you ค่ะ ดังนั้นเราจะใช้ what do you want ในการถามนะคะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทบทวน unit ที่สองไปแล้ว ครูโออยากฝากงานไว้ให้เด็กๆได้ทำได้ฝึกฝนกันนะคะ ให้เด็กๆสามารถดาวน์โหลดไฟล์ที่ครูโอทำไว้ให้นะคะ มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่อีเมลที่ครูให้ไว้นี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ เช่นเคย ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ เวลาออกไปข้างนอกก็สวมใส่แมสนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ